สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ได้มาเดินเท้าเปล่านะคะ บนหญ้าแล้วก็เดินบนทราย เขาบอกว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีประจุไฟฟ้าอยู่ อันนี้ก็ฟังเขาพูดกันมานะคะ เราต้องเดินเท้าเปล่าบนหญ้าบ้างเมื่อมีโอกาสนะ ทำบ่อยก็ยิ่งดีนะคะ แล้วก็เดินบนทรายบ้างจะได้เอาไฟฟ้าเนี่ยออกจากตัวเรานะคะ ทำให้เราไม่เจ็บป่วยนะคะ วันนี้ก็พี่มายืนรอตากแดดยามเช้านะคะ ดูบรรยากาศยามเช้าค่ะ แถวบ้านนะคะ การกินอาหารเนี่ยมันก็ดูแลภายในนะคะ แต่ภายนอกร่างกายเราเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย เราก็ต้องอาศัยปัจจัยต่างๆนะ สิ่งแวดล้อมแสงแดดนะคะ อากาศแบบนี้ถ้าเราอยู่ในที่อากาศดีเนี่ยทำให้เราเจ็บป่วยยากนะคะ เราได้รับแสงแดดทุกวันยามเช้านะคะ ก็จะทำให้เจ็บป่วยยากเหมือนกันนะคะ การดูแลสุขภาพแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ อย่างเหมือนพี่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย ก็จะดูแลตั้งแต่ในครัวเรื่องการใช้น้ำยาล้างจานก็จะทำเอง แล้วก็อาจจะใช้น้ำยาล้างจานที่ให้มีสารเคมีน้อยที่สุดค่ะ ก็คือนำสับปะรดเนี่ยมาใช้ทำเป็นน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น กลิ่นที่เรานำไปล้างจานเนี่ย ถ้าเราซื้อน้ำยาล้างจานมาจากตลาดเนี่ย ก็จะได้กลิ่นนะคะ พอล้างแล้วติดทั้งมือติดทั้งภาชนะ ล้างแก้วก็ติดแก้ว ล้างจานก็ติดจานนะคะ อันนี้คือ <coughs> มันเกี่ยวกับสุขภาพของเราด้วยนะคะ น้ำยาล้างจานต่อมาก็ของที่บริโภคก็เช่นจะบริโภคแต่พวกที่ปราศจากเนื้อสัตว์ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็กินบ้างเนื้อสัตว์นะคะ ก็เน้นผักเน้นถั่วเน้นพืชอะไรแบบนี้มันเผือกข้าวโพด ถั่วเนี่ยจะกินเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยเราจะไปยึดว่าคนนี้ดูแบบนี้ดี คนนี้ดูแลแบบนี้ดี แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ธาตุไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ดูแลและสังเกตตัวเองว่าเรากินอะไรแล้วทำให้เราเจ็บป่วยนะคะ และเรากินอะไรแล้วทำให้เราไม่เจ็บป่วย สังเกตตั้งแต่หนึ่งวัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี สังเกตว่า 1 ปีเราเข้าโรงพยาบาลกี่ครั้ง 1 ปีเรากินยากี่ครั้งนะคะ เราปวดหัวกี่ครั้งนะคะ เราสังเกตตัวเองได้เลยนะคะ จะมายึดว่าอุ๊ยคนโน้นคนนี้ แล้วก็จะพึ่งอาหารที่ทางธรรมชาติมากที่สุด จะไม่ค่อยกินอาหารเสริมนะคะ เพราะคิดว่าอาหารเนี่ยเป็นยาอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่า เพื่อนๆนะคะที่มีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอย่างไรนะคะก็ให้แชร์มาใต้คอมเมนต์นะคะ ก็มาแชร์กันนะคะ อย่างพี่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะค่ะแต่ต่อไปก็ไม่รู้นะคะเพราะอายุเราเยอะขึ้นทุกวันนะคะแต่ถ้า การดูแลตัวเองเนี่ยเราสังเกตจากรุ่นปู่ย่าของเราที่ผ่านมาแล้วเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วเนี่ยเราสังเกตว่า ทำไม ปู่ย่าเราไม่ป่วยเลยพ่อแม่เราไม่ค่อยป่วยเลยไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลเลยไม่เคยกินยาพาราเลยแบบนี้เราก็สังเกตการใช้ชีวิตอะค่ะว่าแต่ละวันเนี่ย ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราใช้ชีวิตกันยังไงเขาถึงไม่ป่วยนะคะ ก็ไม่ได้กินอาหารที่เลิศหรูอยู่ต่างจังหวัดก็มีพวกผักบุ้งนะคะพวกผักพื้นบ้านมะเขือพวงอะไรเงี้ยกระถิน ยอดไม้ต่างๆที่กินได้มีทั้ง รสเปรี้ยวรสขมรสฝาดอะไรแบบนี้ค่ะก็นำมากินเป็นอาหารก็สังเกตดู ไม่ค่อยเจ็บป่วยแล้วก็ไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะพี่ก็ยึดแนวทางที่ว่ารุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ดูแลตัวเองมานะคะก็ไม่ได้ยึดตามศาสตร์สมัยใหม่เพราะว่าเราไม่ค่อยมีองค์ความรู้ตรงนั้นเราก็สังเกตการกินนะคะจาก บรรพบุรุษของเราทำไม เขาถึงไม่ค่อยเจ็บป่วยนะคะ ก็สังเกตว่าเช้าขึ้นมา คนในครอบครัวเราก็จะออกไป อยู่ในสวนในไร่ในนาบ้างแบบนี้ก็เจอแสงแดดนะคะเพราะแสงแดดเนี่ยมีประโยชน์ นะหลายๆหลายๆอย่างเลยต่อตัวเรานะคะต่อผิวหนังเรานะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งวันนี้พี่ก็มารอตากแดดค่ะวันนี้ยังเช้าอยู่ แสงแดดยังไม่พ้นยอดไม้เลยนะคะ ก็มา ทำคลิปนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์และความรู้ใครมีวิธีการดูแลร่างกายอย่างไรก็ ช่วยเขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะเพราะว่า ต่อให้เรามีเงิน มีหน้าที่การงานดีแต่ถ้าสุขภาพเราไม่ดีนะคะ เราก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรได้มีเงินแต่ว่าไม่แข็งแรงเราก็ไปไหนไม่ได้นะคะ สุขภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะใครที่ มีความรู้ว่าเนี่ยดูแลร่างกายแบบนี้เป็นธรรมชาตินะแชร์มาเลยค่ะเขียนมาใต้คอมเมนต์นะคะ ใครที่ดูแลผมอย่างไรนะคะ ให้ผมยังอยู่กับเรานานๆดูแลดวงตาอย่างไรนะคะให้ดวงตาเราสดใสอยู่นะคะถึงแม้จะสายตายาวแต่ว่า ดวงตาเราเนี่ยพอเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ หนังตาตกกันทุกคนนะคะเราจะมีวิธียกหนังตายังไงโดยที่ไม่พึ่งศัลยกรรมนะคะให้ดวงตาเราเนี่ยสดใสนะคะเพราะว่า คนที่อายุมากแล้วเนี่ยหนังตาจะตกแล้วดวงตาจะเล็กแล้วดวงตาก็จะไม่สดใสนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะมีวิธีแก้โดยธรรมชาติยังไงนะคะ ก็ดูจากหลายคลิปแล้วนะคะ บางคนก็สอนวิธีนวดยกหนังตานะคะ นวดรอบดวงตานะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ เหมือนทำให้ตาเราเนี่ย สว่างแล้วก็มองชัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ใครมีวิธีไหนมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ เพราะว่าพี่คนหนึ่งก็มีหนังตาตกเหมือนกัน ก็อยากได้ข้อแลกเปลี่ยน เพราะว่าพี่ ไม่ชอบการทำศัลยกรรมนะคะ เราไม่มีทรัพย์มากมายขนาดนั้นที่จะไปทำศัลยกรรมและอีกอย่างหนึ่งพี่ก็ชอบ ธรรมชาตินะคะ สุขภาพดีด้วยธรรมชาติมันจะดีได้นานค่ะ แต่ถ้าพึ่งศัลยกรรมเราไม่ได้ ออกกำลังกายเราไม่ได้ เพราะว่าหน้าเนี่ย เราไม่สามารถจะใช้เครื่องเล่นมาทำให้หน้าเราฟิตเรา firm ได้ใช่ไหมคะ อย่างแขนอย่างขาอย่าง ลำตัวเนี่ยเราใช้เครื่องเล่นมาช่วยได้ แต่หน้าเนี่ยเราไม่สามารถใช้เครื่องเล่นมาช่วยได้ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีไหนที่ ทำให้ดวงตาเราเนี่ยสดใสนะคะ เปล่งปลั่งอยู่มีประกายอยู่ตลอดนะคะ ที่ดูมาหลายๆคลิปของหลาย ผู้สอนหลายๆท่านก็สอนให้นวดให้กดอะไรแบบนี้ก็ การนวดการกดก็ทำให้ ผิวหนังเนี่ย แน่นขึ้นอันนี้ จริงค่ะ เพราะว่าทดลองทำตามแล้วทำให้ เซลล์เราแน่นขึ้นทำให้เซลล์เราตื่นตัวขึ้นนะคะ ก็ทำให้ดวงตาเราเนี่ย สดใสมีประกายนะคะ ให้สังเกตผู้ที่อายุเยอะกว่าเราแล้วแบบนี้60 กว่าแบบนี้ ถ้าคนไหนที่ดูแลตัวเองดีๆเนี่ยดวงตาเขาก็ยังโต ยังสดใสมีประกายนะคะ แต่ถ้าผู้ที่ไม่ได้ดูแลตัวเองมากเท่าไหร่ดวงตาก็จะเล็กลงแล้ว หนัง ตาก็จะมาปิดนะคะ จะมีหนังตาหย่อนคล้อยนะคะทั้งแล้วก็มีถุงใต้ตานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนพี่เนี่ยพี่จะ พอรู้สึกตัวเนี่ยพี่ก็จะนวดนะคะนวดดวงตารอบดวงตาตั้งแต่ตาบนแล้วก็ตาล่างพี่ก็อาจจะนวดเพื่อให้เลือดเนี่ยไปไหลเวียนรอบดวงตาแล้วก็ ตลอดทั้งวันทำให้เราดวงตาเราไม่แห้งไม่แสบ เคยไหมคะที่เรามีความรู้สึกว่าในดวงตาเราเนี่ยเหมือนมีขยะอยู่เลยทำไมมันกระพริบตาแล้วมันฝืดๆมันแสบๆเหมือนมีขยะอยู่นะคะ นะใครเคยเป็นก็คอมเมนต์มาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนกันว่ามีวิธีแก้ไขอย่างไรโดยที่ใช้ธรรมชาติบำบัดนะคะ พี่ก็เป็นนะคะถ้าหากว่า วันไหนที่เราแบบว่า อยู่ใน ที่ว่า มีอากาศร้อนมากๆมันก็เป็นเหมือนตาแห้งแล้วก็ กระพริบตาก็จะแสบตาเหมือนมีขยะอยู่ในตานะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะนวดรอบดวงตาแล้วก็ ยก หางตาที่มันตกเนี่ยด้วย วิธีธรรมชาติใช้มือนวดนะคะกดแล้วนวดแล้วก็ ใส่น้ำมันใส่ครีมนิดนึงนะคะแล้วก็ยกขึ้นไปนะคะก็วันนั้นทั้งวันตลอดวันเราก็จะ สบายตานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ มีแดดละเดี๋ยวขอไปตากแดดก่อนนะคะคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีวันเสาร์ค่ะ